สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วังตูมชาแนลจะพาเพื่อนๆมาชม เมนู ผัดเต้าหู้หมูสับ ใส่ต้นหอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่บอกเลยว่าทำออกมาแล้วอร่อยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเต้าหู้ขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหมูสับค่ะ มีกระเทียมสับค่ะ หอมผักชีค่ะ นี่ก็เป็นเมนูเช้านี้ของครอบครัวเรานะคะเพื่อนๆ ผัดเต้าหู้หมูสับ เมนูง่ายๆ แสนอร่อยค่ะ ไปค่ะไปชมกันนะคะ ค่ะ เมนูผัดเต้าหู้หมูสับใส่ต้นหอมผักชีของแอดมินวังตูมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เมนูง่ายๆแสนอร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ใส่น้ำมันในกระทะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่หมูสับค่ะ ผัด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  เราอยากให้หมูนิ่มเราใส่ซีอิ๊วขาว ไปนิดหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ พอหมูสุก สัก 60-70% แล้วก็ใส่เอาเต้าหู้ที่เราทอดไว้แล้ว ลงไปผัดรวมกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้ำแห้งใครชอบน้ำก็เติมน้ำไปหน่อยช่วงนี้เติมน้ำไปได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แอดมินวังตูมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลานิดนึง น้ำตาลทรายนิดนึง ใส่ชูรส แล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ แล้วชิมรสชาติตามต้องการนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่โรยหน้าพริกไทย พริกไทยป่นนะคะ จะหอมกลุ่นมาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีผัดผัด 2-3 ที แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ ชิมรสชาติบอกเลยว่าแซ่บ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือหน้าตาผัดเต้าหู้หมูสับของแอดมินวังตูมนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ